ล่างขายพัก
พี่สาวเอ้ยพี่รักมากินก่อน
สวัสดีพี่น้อง
เออบ่ได้
ส้มตำกันเด้
แต่ว่าเห็นเขาเมาเขาเมาเป็นสิบโล
อมื้อนี้ส้มตำ
หนูซื้อ
ขึ้นเออ
ฝากพี่ฝากน้องเบิ่งเป็นกำลังใจแหน่เด้อส้มตำ
ทลายหนึ่งอ่ะเจ็ดโลฝ่าสามร้อยหก
เออเมื่อวานมันมาเป็นไม้แบบนี้แล้ว
ส้มตำส้ม
ประมาณ
ส้มตำสตอ
ตำส้ม
ไป
จ้า
ใส่สะตอนี่สะตอ
อ๋อร้านน้าเราไป
บ่แม่นสตรอเบอรี่แม่นบ่สตออิหยัง
มีนี่อยู่
อืม
เกี่ยว
สตรอเบอรี่กับส้มต
มา
แต่ฟอนเนาะโอ้
ส้มตำเร็ว
ย
สองสามร้อยแล้ว
กับปลาร้าผัด
เธอ
จ้า
หน่อไม้
ส้มตำแล้วพี่ตำเอง
หน่อไม้ผัดหมดแล้ว
กินนี่มังหันสมตำ
มากินคำเดียว
พี่น้องเหลือแต่ส้มตำ
มันปลูกกันหลายมันเอากันเยอะ
ำอืมพี่ลองนะ
แมน
กับข้าวเหนียว
เอาออก
ชิมคำเดียว
อืม
ข้าวเหนียวข้าวเหนียว
แต่ว่ามันเขาซื้อเหมาใส่รถเป็นทลายนี่มันใส่ขายถูกมากแล้วเขาเหมาใส่รถกัน
เอาหัวหอยมาใส่ไหมอะ
เปรี้ยวไหม
ข้าวไฟอยู่ไหน
ฉันกินเปรี้ยว
เออตัดผมไม่ใส่เป็นตาคือว่ะ
เปรี้ยวอะสิ
เดี๋ยวหลวงพ่อลงโพสไหม
นึกว่าที่แย้มเลยเองแต่จังว่า
เฮ้ย เออ
หลวงพ่อลงโพส
เลยเนาะหนูกินไม่เปรี้ยว
ว่าสิล้างน้ำ
เออไม่
สากินเปรี้ยว
เกลืออยู่คือยังเอามาต้มจังซี่
นี่ในนี้เขาบอกว่าเปรี้ยวหมดเลยอ่ะแต่ฉันยังไม่เปรี้ยวเลยอ่ะ
ต้มมาแล้วว่าเป็นหยัง ก็ใส่เกลือไว้
ที่ใส่มะนาวอีกกัน
ป๊าด
เราเป็นคนกินเปรี้ยวมาก
เออนั่นแหละ
พอแล้วเนี่ยแต่ทำดีเราจริง
คนนี้ยัง
ออกเปรี้ยวแล้ว แต่ว่าได้ยังได้อยู่
อืม
พอหาคนเรามักเอาไว้
อืม
คันมันหมดจะค่อยใส่ไหม
เดี๋ยวไปล้างโคกก่อนนะ อันยามานั่งเร็ว
มามาพอลองพูด
อะไรหนูเพิ่งกินข้าวแล้วเมื่อกี้นี้
เหรอ พี่กินข้าวแล้วเนี่ย
มันยาไหม
เป็นผัดหน่อไม้ดองเนี่ย
เออ
ข้าวเหนียวกับมีได้เหนียว
ไก่หมดยายสาเหลือแต่หน่อไม้
ข้าวกับมีพอลองพูดอะ
เอาไก่มาอีก
ไปเลี้ยงไว้อยู่ยังมาทันใหญ่บอกเขาไหม
หนูบอกว่า
ฟักอยู่ ไก่ยายสาฟักขึ้นตัวเลย
เดี๋ยวบายๆแรงๆค่อยตำนั่นดอกยายสาตำตัดหนาจ้อย
เนี่ยไปเลยมากจำกันแล้ว
เออ
แล้ว
คำคำๆแรงๆให้
กินได้เบิดเมื่อ
เออให้ปนุษแล้ว
ผัดหมี
ผัดมี
เอาเลยกินข้าวแล้วก็กินขนม
ถ้าดันจิไปน้ำหาอีก
มาเลยกินส้มตำ
เดี๋ยวจะซื้อหมี่ปัดกี่โมงบอกด้วยจะซื้อหมี่มาแช่ไว้
วันนั้นเรา ฮะ วันนั้นเราไปทำใบขับขี่เราแวะไอ้เน่งไงเราซื้อมาเอ้า
อะไรอ่ะ
คืออะไร
ขนม
โฮมี่
โอ้มี
โอ้ยแขนไม่ดีแกะไม่ได้
มีดเนี่ยจำกันไป
ยังตากผ้าไม่เสร็จนะ
เดี๋ยวล้างโคกแป๊บนึง
กัมโปรูม
เพิ่งปั่นก็มีอีกผ้าห่มนวมผ้าห่มนวมทำเป็นผ้าปูนี่เม็ดใหญ่อร่อยพรุ่งนี้ต้องไปหาหมออีกแล้วไปเอ็กซเรย์นิ้ว
นี่หนูก็หยุด
หมอนัดเหรอ
มานัดซ้อมอ่ะ
ทำไมเครื่องไม่ได้อะ
ยังไม่ได้
ลำพ่ออม
ทำไม
ห้าวันแล้วพี่
อะไรไม่ได้
ตัว
หยุดเนี่ยเหรอ
อืมพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์
พี่หยุดสองวันจันทร์อังคาร
ไม่จ่ายตังค์
จักน่าจะจ่ายสักหน่อยแหละ
น่าจะใจแหละ
อืมจ่ายไปได้ละ
อืม
ยายทานก่อน
คุยได้ไหมอย่ากินอย่างเดียว คุยกัน
เวลากินเขาไม่ให้คุยกัน
เออ
รักกินเด้บ่ให้คุยให้คุยคุยอีหยัง
เออ
เขาทำคลิปเขาทำ TikTok
อัดคลิป
มันก็แซ่บมันตัว
อืมเออ
ปากหัวหอยอีกหัวหอยไง
ใหญ่โพดเอ้า
เขาทำ TikTok
อืม
กูปาดฮะ
พี่น่ะว่าสิอั่นขยันน้ำเกลือก่อนแล้วค่อยจะมาลวกเพิ่นก็ยันน่ะมา
เอาก็ใส่เกลือแล้ว
เหมือนพี่ตื่นว่าแหละพอกินข้าวแล้วมันอิ่มแล้วตำไม่อร่อยแล้ว
เออใครก็บอกเจ้าแล้ว
อืมมันต้องตอนหิวหิว
ตำมาอร่อยแต่ว่า
อืม
พี่กินข้าวแล้ว
เจ้ากินไม่อร่อยเองเพราะเจ้าอิ่มข้าว
อืม
เหรอ
กินไม่รู้เรื่องไง
อืมได้อยู่
เออใช่
เวลาทำกับข้าวเหมือนกันต้องทำ
ดีนะอัญญาเข้าไปพี่บอกว่ามันไม่เปรี้ยวพี่จะใส่มะนาว <laughs> แต่แขกมาชิม
กินเลย
เอาอัญญานั่งกับเราเร็ว
ส้มตำไม่ค่อยถนัด
แต่แขกกินไม่ได้หรอกไอ้แนนไม่ออกมา
เออ
เกี่ยวเลย
แขกกินไม่ค่อยชอบกินส้มตำเหมือนพวกเรา
อ๋อ พี่กินข้าวแล้วอัญญาเนี่ยพี่กินกับไอ้นี่แหละ
แล้วเด็กถ้ามันกินเหล้ามันกินอยู่ส้มตำ
พี่กินกับไอ้นี่แหละ
จะกินดีโพด
อืม
ปลาร้า
เคยกินหมดทุกอย่างขอให้มีกิน
อืม
ไม่ปฏิเสธ
มีกินก็กินเข้าไป
อืม
อืม
ไม่มีก็อด
ไอ้มันคือขวางแห้งแห้ง
มีอะไรกินอันนั้น
มามานี่มา
เอาจะ
จะให้ไปเก็บให้
แกโกนหัวทำไมวะอัญญา
อยากเขาเสีย
ไว้หน้ารถก่อนนะเธอ
อ๋อถึงว่าแกหยุดงานหลายวันเห็นโยน
เดี๋ยวเธอเก็บข้าว
ใคร
โกนอยู่
ใครขาย
อืม
ว่าแกหยุดงานอยู่หลายวัน
เอากิน ไม่เผ็ดเนาะ
แม่ แม่คนที่สอง
ส้มตำไม่เผ็ดนะป้านุ่นเนาะใช่ไหมรักไม่เผ็ดใช่ไหม
ไม่เผ็ดไม่เผ็ดดีอยู่
อร่อยอยู่
เออขอบคุณค่ะ
อืม
เธอก็แกล้งชมฉันไปงั้นน่ะฉันรู้เพราะเธอเคยพูดว่าใครทำไม่กินฉันบอกอร่อยหมด
ก็ถาม
เช้าบ่ายสองก็ไป
ไม่ก็ยายสาถามว่าเผ็ดไหมแต่เขาก็ตอบว่า
ไปวัดได้เก็บเรียกดูเจ้าหน่อยเจ้าเขาจะมา เผาของสีบนรุ่น
อร่อย
เออ
ตรงประเด็นไหม
อืมมันจะอร่อย
ตรงประเด็นไหม
ตรงไหมนะ
จัง
ไม่ตรง
พูดดิเขาจะให้พูดลงเนี่ย
เออ
ไม่เผ็ดแต่ก็อร่อยจ้า
ขอบคุณค่ะ
เขากินทั้งเปลือกน่ะ
กินไม่ได้มันฝาดไม่
กินทั้งเปลือก
เหรอ
อร่อย อืม
ถ้ากินเฉพาะเม็ดพี่ว่ามัน
ขอ
กินได้อยู่แต่มันมันไม่
อ่ะพอ
ไม่เอา
มะเขือป้าหน่อยก็มีนะมะเขือไอ้
ลุงตื่นจะดูแสนกาบ่
มะเขือคืนคืนโพดต้นนั้นน่ะ
อืมไม่กินหรอกมะเขือ
อืม
เนี่ย
บอก
คืน
เวลากินข้าวเห็นเมียเขาจะ
มันคืนเกิน
เออ เมียมันชอบลง
ไอ้เอ้พูดเพราะนะจ้าแต่ทุกเมีย
อืม เมียมันชอบลงอู้ก็ได้เลยเหรอ
เออ
ใครใครพูดเพราะ
เมียแสนากาว่าพูด
อ้าวเขาพูดบ่เพราะบ่
อืม
จ้าเขาทำอันนี้เขาทำ
ก็เพราะ
ทำคลิป
บ่
TikTok ทำคลิปเขาทำนู่นผัวก็มักกินผักไหม
ภาษา
เขามันคนดังเขาเฮ็ดจั่งใดเขาก็ดัง
เอายังสั่งไป
อืม ผัวเป็นคนกินเมียคนทายไง
เออ แล้วก็ผัวก็เป็นคนทำของผมเออ
เขามีเวลาเฮ็ดลงตลอดนี่เขาเฮ็ดเวลา
อืมเขาไม่ได้ทำงานเนี่ยพี่
เล่นๆซื่อๆเนาะ
บ่แม่นแล้วเขาเขามีส่วนร่วม
ตื่นอ่ะแกทำงานไง
อืม
จังเฮานี่บ่มีส่วนร่วม
อืม
พูดอะไรผิดหูไปหมด
เขาดาราเนาะ
เดือนหนึ่งได้เป็นล้าน
เราอยากเป็นโสด
บอกว่าร้าน
อืม
อยากเป็นโสดเหมือนภาษา
ได้
เออสบายใจแต่ว่าไม่มีตังค์ใช้หรอก
บางคนเขาก็ได้เป็นล้านอยู่เด้
อยู่แบบไม่มีเงินนี่แหละ
เอ้า
อยู่กับยอดวิว
เมื่อเช้าก็ไถให้พี่ตื่นยี่สิบบาทกินไอติมอยาก
เอา
อืมวันนี้ก็เสียแขกเลี้ยงเบียร์ดีใจดีใจ
อืม เหรอ
อืม
ก็อย่างนั้นแหละ ไม่มีผัวก็เหมือนมีเท่านั้นนะ
มีคนเลี้ยงนะเดือน
อืม อืม
คนนั้นคนนี้เลี้ยงใช่ไหม
ไม่ทำตัวน่าสงสารสงสารตาลอย
อืม
พอหวยลาวออกแล้วโอ้เฮ้
โอ้ยซื้อหวยซื้อหวย
ย
เชิดดังดีนะ
ซื้อหวย
อืม
ไม่ดังอะนะ
ถูกไหม
ถูกสองบาท
เหรอ
อยู่ในดังอยู่ในดัง
พอถูกเงินถูกหวยสองบาทไปเล่น
ไม่หานี่มือก็ไม่กินน้ำมูวันนี้เว้ยไปหาล้างมือ
สล็อตเสียหมด
สองบาทได้กี่ร้อย
มันไม่ให้เนอะเดี๋ยวนี้เนอะสล็อตเนอะ
นะ พี่จ๋าถูกสองบาทได้กี่ร้อย
มันเป็นอะไร ได้เก้าร้อยเก้าสิบห้า
เจ้าปั่นอยู่เนาะ
ปั่นเมื่อคืนนู้นน่ะ ที่ว่า
นะ
แม่บอก
มา
พอถูกหวยใช่ไหม
มา
พอไปนอนนั้นพี่เข้ากะใช่ไหมแม่งแดกหาพี่หมดเลย
เออ อืมมาไม่มีเงินไม่มีเงินจะกินมาปั่นสล็อตของไอ้ลาวเนี่ยโอ้โห
ไม่มีเงิน ไม่มีเงิน ปั่นสล็อตขอให้ได้ ขอให้ได้ พอ
แดกใจ
พอพอไปเล่นเสียแล้วก็เสียดายหา เอ้ยกูถูกหวยกูไม่น่าไปเล่นเลยแม่งเอ้
ประมาณนั้นแหละ
ยแม่มึงเอ้ยอยู่งั้นแหละ
แล้ว วันวันหลังก็เหมือนเดิม
อืม
อย่าว่าแต่ภาษาเลยหนูก็เหมือนกัน
ไม่โมโหเท่าที่ว่าได้มาแล้วแล้วไม่เอาแล้วก็เล่นต่อไปมันแดกคืนหมด
ใช่ อืมจนหมดอืม
อืม
ทั้งต้นต้นต้นทั้งดอก
ใช่
ใช่
โมโหอยากจะฟัด
ไม่ถ้าเกิดว่าเราเราได้แล้วเราต้องรีบถอนทุนคืนไว้นะ
บางทีอัญญาเราคิดว่ามันยังได้น้อยยังไงสามสี่ร้อยอย่างเงี้ยเออ
ไม่ได้ไม่ได้หนูถอนทุนคืนไว้ก่อน อย่างน้อยก็เล่นเอาเพลินทีเนี้ย
นุช
ทีนี้ไม่เล่นต้องมาไปเป็นเดือนแล้ว
นุชมีมีเว็บไหนบ้างของนุชนะ
อันเดียวหนูอะเหลือไว้อันเดียวไว้แทงหวยหนูไม่ได้ค่อยได้เล่นเลยด้วย
นะของพี่บล็อกของพี่บล็อกแล้วก็ลบทิ้งหมดแล้ว
มันไม่ให้เดี๋ยวนี้มันไม่ให้
พี่ไม่เหลือสักอันแล้ว
เสียแขกเขาแล้วไป
มันไม่ให้ก็เลยไม่เล่นเลยนะคะ
เรามีรวยบ้านรวยชมพูอะไหมถอนง่ายง่าย
มันไม่ค่อยให้นะช่วงเดี๋ยวนี้นะ
มันมัน มันโกหกไหมล่ะ
ไม่โกหกโอ้ยถูกหวยแล้วเป๊ะเป๊ะเลยนะ
ก็ยิ่ง
เหรอ
เว็บอื่นนะ
ตอน ตั้งแต่ยิงกับกระเมนน่ะ
แม่แล้วสองบาทเนาะ
ไม่ไม่ได้สองพันมันไม่ให้มันไม่ให้ถอนคิดดูแล้วใครจะไปเล่นได้ถึงสองพันใครจะไปถูกหวยถึงสองพันวะ
เอออันนั้นอันนั้นอันนั้นคือเราทำเทิร์น
ไม่ต้องเลย
แต่เว็บเนี้ยร้อยหนึ่งถอนได้ห้าสิบถอนได้
เว็บที่
ห้าสิบก็ถอนได้เหรอโอ้ทำไม
ใช่มันให้ถอน
ได้ได้หมดของพี่ของพี่
มันดีจังเลยเนาะ
มันไม่จำกัดไง
ก็หมด
เม็ดชมพูเหรอ
อืม
รวยชมพู
เออเราเราไว้แทงหวยเขาเล่นบาทหนึ่งทีละบาทอย่างเงี้ย
อืม บาทเดียว
ของพี่ก็ถอนได้หมด ไม่มีขั้นต่ำมันเดียว
ไอ้บูไอ้บูมันแทงบาทหนึ่งมันได้สามตัวตรงนะ
แต่เว็บเนี่ย ถ้าไม่ถึงสองพันไม่ให้ถอน
เว็บไหน
เฉพาะวันเงินออก
ชมพู่เหรอ
ไม่ใช่ เฉพาะวันเงินออก รวยแปดแปด
โอ้ย
ก็ให้ไปเล่นอ่ะ
ส่วนมากเราไม่ค่อยมีเว็บหรอกเรา
ไว้ให้คนรวยก็เล่นนะนะ
อืม ใช่
อืม เพราะว่าเราไม่รวย
ใช่เราไม่เลย
ของพี่ยูริน่ะห้าสิบบาทก็ถอนได้
เดี๋ยวละ
อ้าว
อายุรีพี่บล็อกหมดแล้ว
บอกมันทำไมไว้ซื้อหวยเธอ
ก็เวลา เวลาเราซื้อหวยใช่ไหม เรามองไม่เห็นตัวเลขอะ่ะ
อืม อ๋อ มันเล็กไป
ไม่ มันหาย แล้วเราเราทำไม่เป็นด้วยเราก็เอออันนี้กูอันนี้กูเฮ็ดบ่ค่อยดีกูก็ลบทิ้ง
เออ เดี๋ยวเราส่งให้ เอารวยชมพูไหมแล้วเราส่งให้
เอา
แต่ว่าคนสับในห้อง กิน
แล้ว
เดี๋ยว
ก่อน
ก็ส่งตอนไหนเราก็ไม่
ให้เอา เดี๋ยวให้เอา
อืมใช่
ได้เล่น เหลือไว้อันเดียวแหละไว้แทงหวย
เดี๋ยวจะไม่ลบมันแล้วล่ะ
ผัดหนอ
เอาไว้อย่างเงี้ยไว้แทงหวย
ผัดหน่อไม้ก็เค็ม
เอาเอาไว้แทงหวย
อืม
เขาถูกหวยลาวกันตามตัวตรงทีละ
ส้มตำก็ไม่เผ็ด
แม่น
บาทสองบาทแล้วเนี่ย
หนูว่าอยู่ได้ว่าหวยหวยเราวสงสัยจะต้องออกตามหวยไทย ออกมากินข้าว
ใช่ออกจริง
คุยคุยกันเฉยนะพอหวยออกตาแล้วไม่ได้ซื้อหวย
ๆเดี๋ยวเราถูกห้าศูนย์
ไม่งั้นก็จะถูกสักบาทหนึ่ง
มะเขือขึ้นไหม
เนี่ย
แต่ตออร่อยดีว่ะ
มันมันดีนะ
อร่อยแต่เวลากิน
อืม
โอ้เนี่ยเหม็นปากเนี่ย
อร่อยตอนกิน เอาหัวหอยมาใส่คนอีกไหม
ก็ละหลาย
แต่แขกก็ไม่กินฝีมือเขามั่งเลยเหรอ
มันแห้ง ก็ตื่นมาไปตากลมไว้มันแห้ง
แขกเขาไม่ถนัดของเปรี้ยว
เหรอ
กินให้เขากินท้องเสียวันวัน
ข้าวก็มีเยอะ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ซ้ำนั่นแหละฝากพี่ฝากน้องเบิ่งกำลังใจในเด้อครับคลิปนี้สวัสดีครับ
จบ